ครับ สวัสดีครับ วันนี้ TBC 2560 กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราพบกันใน หัวข้อเรื่องของ Sonoff สำหรับปี 2564 นะครับ วันนี้ ผมเจอว่า Application ของ Sonoff ที่อยู่ในมือถือนะครับ ที่เราใช้งานเนี่ย ปกติถ้าเราดาวน์โหลดมาแล้วเนี่ย เราสามารถ pairing connect กับตัวนี้ค่อนข้างจะง่ายนะครับ เมื่อปีที่ผ่านมา แต่ว่าปีนี้เนี่ยลองมา Connect ใหม่แล้วนะครับ อุปกรณ์ นะฮะที่เราได้รับมาเนี่ย จะ Connect กับ Application เดิมเนี่ย จะ Connect แบบเดิมไม่ได้แล้ว ผมเลยจะมาสอนวิธีการ Connect Sonoff แบบใหม่นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการ Connect เลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ก็ทำการต่อ สายให้เรียบร้อยนะครับLN ไฟเข้านะครับ neutral ตัวนี้วิ่งไปหาอุปกรณ์ไฟฟ้าของเราเลยนะครับ ส่วน line นะครับเป็น line output ตัวนี้นะครับ ช่องนี้ก็ ต่อเข้ากับอุปกรณ์ไฟฟ้าที่เราจะใช้งานเลย อย่าลืมต่อ นี่นะฮะอุปกรณ์ถ้ามีอุปกรณ์ความชื้น วัดอุณหภูมิก็ connect ให้เรียบร้อยนะครับ connect ให้แน่นนะครับ จากนั้น โอเค เราก็เริ่มทำการจ่ายไฟเข้าไป ปึ๊บนะครับ เมื่อเราทำการจ่ายไฟเข้าไปแล้วเนี่ย นะครับ จะสังเกตเห็นว่า ไฟตัวนี้จะกระพริบเป็นจังหวะ 3 ครั้งหยุด 1 ครั้งเห็นไหมฮะ3หยุด 1 3 ครั้งแล้วก็หยุด 1 ครั้ง อันนี้ถ้าเป็นปกติเดี๋ยวจะ เปิด Application ขึ้นมานะครับ ตัวนี้ นะครับ เปิด Application eWelink ขึ้นมาตัวนี้แล้วก็กดถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยกดปุ่ม Add ตัวนี้ได้เลย นะครับ กดปุ่ม Add ตัวนี้นะครับ แล้วก็กด Quick Pairing ตรงนี้ได้เลย แต่ณปัจจุบันปี 2564 เนี่ยจะทำแบบนั้นไม่ได้นะครับ หรือทำได้ ก็ลองดูนะครับ แต่ว่าของผมเนี่ย ทำมาแล้วหลายครั้งแล้วมันทำไม่ได้นะครับ ก็มีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่จะเป็นการ Connect แบบ ที่จะได้ชัวร์ๆนะครับ
ให้ทำการ Connect แบบผมนะฮะ
ก็ ให้ทำการโดยการ นะครับ ลงมาที่ ตัวนี้ครับคำว่า ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมกลับไปก่อน เนี่ยฮะcompatible mode เนี่ยนะฮะ connect ตัวนี้เข้าไป ปึ๊บนะฮะ เขาบอกว่า ต้องให้ LED เนี่ย LED ที่หน้าเครื่องตัวนี้ กระพริบเป็นจังหวะกระพริบต่อเนื่องนะครับ ด้วยการกดปุ่มตัวนี้นะครับ ค้างไว้ประมาณ 8 วินาทีนะครับ เขาจะทำการ จ่าย Wi-Fi Direct ขึ้นมานะครับ จังหวะของไฟเนี่ยก็จะเป็นการ กระพริบแบบต่อเนื่องนะครับ ก็คือการจ่ายแบบ Wi-Fi Direct ออกมานะครับ โอเค เริ่มเลยนะฮะกด 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ เห็นไหมครับ จะสังเกตเห็นว่าจะเป็นการ Connect แบบ จะเป็นการกระพริบไฟแบบต่อเนื่องแล้ว ไม่มีจังหวะหยุดนะครับ จากนั้นตัวเนี้ย Wi-Fi เนี่ย Wi-Fi ของตัวเนี้ยทำการจ่ายออกมาแล้ว เราต้อง กลับมาที่ Application ของเรานะครับ แล้วก็ Connect กับ Wi-Fi ตัวนี้ก่อนนะครับ โดยการกดปุ่ม Next นะครับ กดปุ่ม Next แล้วจากนั้นนะครับ เราจะเป็น Wi-Fi อะไรอยู่ จะขึ้น Wi-Fi อะไรมาอะไร เราต้องทำการเปลี่ยนนะครับ โดยใช้กดปุ่มลูกศรตัวเล็กๆตรงนี้นะครับ ปึ๊บ นะครับ นะฮะ จะเข้ามาที่หน้า Wi-Fi นะครับ เขาจะเข้ามาที่หน้า Wi-Fi นะครับ การตั้งค่า Wi-Fi โทรศัพท์ของท่านเป็นรุ่นไหนก็จะหน้าตาจะไม่เหมือนกันกับรุ่นของผมนะครับ ก็เขาก็จะเข้ามาที่หน้าการตั้งค่า Wi-Fi แล้วเราต้องไปหา Wi-Fi Direct ของตัวนี้ เขาจะใช้ชื่อคำว่า ITEAD นะครับ ITEAD นะครับ ส่วนรหัสข้างหลังเนี่ย จะขึ้นว่าอะไร แล้วแต่เครื่องตัวนี้จะ generate ออกมานะครับ โอเคนะครับ เมื่อเขาเจอแล้วเราต้องทำการ connect ให้เขารู้จักกันก่อนนะครับ คลิกที่ปุ่มนี้นะครับ คลิกที่ Wi-Fi ตัวนี้ ถ้าเคยทำการ connect อยู่แล้วเนี่ย เขาจะจำเอาไว้นะครับ แต่ถ้าเกิดไม่เคย connect นะครับ เขาจะขึ้นมา เดี๋ยวนะฮะ เมื่อกี้ผม ถ้าไม่เคย connect เนี่ย เขาจะถามหา รหัสผ่าน iTead นะครับ ตัวนี้จะถามหารหัสผ่าน นะครับ ให้เราใช้รหัสผ่าน 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ ให้เราใช้รหัสผ่านตัวนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 จากนั้นนะครับ กดเชื่อมต่อตัวนี้ นะครับ กดเชื่อมต่อนะครับ เขาก็จะทำการ connect iTead นะครับ ของตัว Wi-Fi ตัวนี้ จากนั้นระบบของโทรศัพท์ท่านก็จะถามว่า อินเทอร์เน็ตตัวเนี้ย ไม่สามารถ connect อินเทอร์เน็ตได้นะ Wi-Fi ตัวเนี้ย เราต้องการจะใช้ อินเทอร์เน็ตตัวไหนที่จะใช้งานจะใช้ Wi-Fi ตัวไหนที่ใช้งานอินเทอร์เน็ตได้นะครับ ก็ นะครับ อย่างของเครื่องตัวเนี้ยเขาถามมาแบบนี้เราก็ตอบใช่ไป เราต้องการเลือกอินเทอร์เน็ตที่ใช้งานได้ นะครับก็กดปุ่มใช้ไป เดี๋ยวเขาจะทำการสลับนะครับ ไปใช้ Wi-Fi ที่เราใช้งานได้อยู่ปกตินะครับ ของที่บ้านท่านเป็นรุ่นไหน Wi-Fi ใช้ชื่ออะไรที่เป็น 2.4G นะฮะ ให้เลือกให้ถูกนะครับ ที่เป็น 2.4G นะครับ 5G ยังใช้ไม่ได้นะครับ ให้ใช้ 2.4G ก่อน นะครับ อย่างของผมเนี่ยใช้ตัวนี้เป็น เป็น 2.4G นะครับ เดี๋ยวเขาก็จะทำการ Connect ให้นะครับสำคัญคือต้องเป็น 2.4G นะครับ เมื่อทำการ Connect ที่เป็น Wi-Fi 2.4G แล้ว ให้เรากลับมาที่ eWelink อีกครั้งหนึ่งนะครับ นะฮะเขาก็จะทำการ Connect Wi-Fi ปกติแหละ Wi-Fi ที่เล่นอินเทอร์เน็ตได้ จากนั้นเราก็คลิก Next เลย นะครับ จะเข้าสู่ระบบ Process Connect Process ที่จะทำให้เครื่องตัวนี้สามารถ Connect กันได้แล้ว ผ่านทางระบบ Wi-Fi นะครับ โอเคนะฮะ ถ้า Connect แล้วเนี่ย ปกติแล้วเนี่ย ไม่เกิน 170 เนี่ยเขาก็จะ Connect กันได้แล้วแหละ แต่เนี้ยแสดงว่ายัง Connect กันไม่ติดนะฮะมาถึง 150 แล้ว ให้เราถ้าอย่างเงี้ยแสดงว่า Connect ไม่ติด ไม่เป็นไรนะครับ ว่าครั้งแรกอาจจะไม่ได้ เดี๋ยวเราลองครั้งที่ 2 ดูนะครับ ก็กลับไปใหม่นะครับ ถ้าครั้งแรกไม่ติดไม่ต้องตกใจนะครับ กลับไปใหม่ นะครับ กดปุ่มลูกศรข้างบนแล้วก็กลับมา confirm อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เอาใหม่นะครับ แสดงว่าเราอาจจะทำช้าไปเมื่อสักครู่นะฮะ ก็ connect อย่างที่ผมบอกก็คือ อุ้ยโทษครับ connect มาที่ compatible mode นะครับ นะฮะ แล้วก็ทำให้ไฟตัวนี้กระพริบต่อเนื่องนะครับ ก็กดเลยครับ กดค้างไปเลยครับ ให้เขา กระพริบต่อเนื่องนะครับทำให้ Wi-Fi ตัวนี้กระพริบต่อเนื่องก่อนนะครับ ถ้าเป็นกระพริบ 3.1 ก็ยังไม่ได้นะครับ ต้องให้เป็นกระพริบต่อเนื่องนะครับ กดไปนะครับ อันนี้รู้สึกจะกระพริบต่อเนื่องแล้วนะฮะแสดงว่า Wi-Fi generate มาแล้วนะครับ โอเคนะครับ เมื่อ Wi-Fi generate มาแล้วก็คลิก next เลยนะครับ เลือกใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ กลับมาทำ loop เดิม อีกครั้งหนึ่งนะฮะ เห็นไหมเขาขึ้น IT มาแล้วนะครับ เมื่อสักครู่เราใส่ password ไปแล้ว เราก็เชื่อมต่อได้เลยนะครับ เชื่อมต่อเลยนะครับเขาจะขึ้นมาว่าตอนนี้เขาคลิก IT แล้วนะ เป็น Wi-Fi ของเครื่อง S on off นะครับถามว่าไม่มีอินเทอร์เน็ตก็ตอบใช่อีกนะครับ อีกครั้งหนึ่ง นะครับ เขาจะ connect ใหม่นะครับ ใช้ตัวนี้ เชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ 2.4G เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เป็น Wi-Fi ที่บ้านเรา 2.4G กลับมาที่ eWelink อีกครั้งหนึ่งนะครับ Connect ใหม่อีกครั้งหนึ่ง นะครับ ลองดูใหม่อีกครั้ง เห็นไหมครับ แป๊บเดียวติดแล้วเนี่ยครับ ยังไม่ถึง 170 ด้วยนะครับ Connect เกือบเสร็จแล้ว นะครับ เห็นไหมครับ Connect เสร็จแล้วนะฮะ ตั้งชื่อนะครับ ตั้งชื่ออุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ชื่อใช้ชื่อว่าอะไรก็สมมติว่าผมใช้ AAA นะครับ เรียบร้อยนะครับ ตั้งชื่อเรียบร้อยแล้ว ก็กดปุ่ม Done นะครับ ก็เขาจะบอกว่า device ตัวนี้ connect กับ Wi-Fi เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็จะเริ่มงานอาจจะเริ่มงานเลยไหมก็ got it ไปเลยนะครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างนี้ อันนี้แสดงว่า connect กันได้แล้วนะครับ ลองดูนะครับ เข้ามาในหน้านี้ ก็จะเห็นว่าปรากฏ ตัว หน้าจอขึ้นมาแต่เป็นหน้าจอดำอันนี้หมายความว่าเรายังไม่ได้กดปุ่มเปิดนะครับ เขาก็จะแสดงอุณหภูมิที่วัดได้นะครับ ตอนนี้ 26 องศา ความชื้นที่ 58% นะครับ อันนี้ผมไปโดนปุ่มเปิดนะครับ ถ้าเรากดปุ่มเปิดปุ๊บหน้าจอเขาจะขาว นะครับ ถ้าเรากดปุ่มปิด หน้าจอเขาก็จะดำ นะครับ โอเคนะฮะ อันนี้เป็นวิธีการ Connect แบบใหม่นะครับสำหรับปี 2564 นี้ นะครับ เพราะว่า Connect แบบเก่าเนี่ยเคยลองแล้ว Connect ไม่ติดนะครับ ก็ลองทำตามขั้นตอนอย่างผม ครั้งแรกไม่ติดไม่เป็นไร ลองซ้ำอีกครั้งหนึ่งรับรองติดแน่นอน นะครับ ถ้า ยังสงสัยหรือวิธีการ Connect ยังไม่เข้าใจนะฮะก็ไลน์มาสอบถามหรือโทรมาสอบถามนะครับ ผมให้เบอร์โทรแล้วก็ไลน์เอาไว้นะครับยังไงก็ติดต่อกลับมานะครับ เฉพาะรุ่นที่เป็น Sonoff ที่ผมจำหน่ายนะครับ ถ้าเป็นตัวอื่น ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ มีหลายท่านที่โทรมาถามผมเอ๊ะทำไมผม บางทีผมว่าให้คำตอบไม่ได้กับสำหรับรุ่นอื่นที่เป็น Sonoff รุ่นอื่นเพราะว่า ของผมเนี่ยจะเป็นตัวเหลี่ยมรุ่นนี้นะครับ ถ้าใช้รุ่นนี้อยู่นะครับหรือซื้อของเราไปแล้ว Connect ไม่ติดก็โทรมาสอบถามได้เลยนะครับ สำหรับ วันนี้ก็ คงจะต้องจบนะครับ สำหรับการ Connect รุ่นนี้นะครับอ๋อผมฝากไว้นิดนึง รบกวนช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับ ถ้าเรามีคลิปใหม่ๆผมก็จะทำการอัปเดตให้นะครับ แล้วก็สอนวิธีการใช้งานอย่างนี้อีกเหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านมากครับ สวัสดีครับ